ท่านใดกำลังจะทาสีบ้านใหม่นะครับ ลองมาดูคลิปนี้กัน ผมจะพามาดูการเปลี่ยนสีบ้านใหม่ด้วยตัวเองนะครับ จากสีเดิมที่ไม่ค่อยสวยถูกใจนะครับ กลายมาเป็นสีที่ต้องบอกว่าถูกใจแล้วก็โดนใจอย่างมากเลย สีที่ผมใช้ในงานนี้จะเป็นสีตัวใหม่ของ Beger ครับ ถ้าได้ยินชื่อก็คงจะคุ้นกันอยู่แล้วนะครับ เป็นสี เบเยอร์คูล 2in1 นะครับ ซึ่งตัวนี้จะดีมากๆเลย เพราะว่าเป็นสีทาบ้านที่เขาผสมสีรองพื้นเนี่ยมาในตัวแล้ว การทาสีเนี่ยเราไม่ต้องทาสีรองพื้นเลยครับ ใช้ได้กับพื้นผิวปูนใหม่หรือจะเป็นปูนเก่าสภาพดีนะครับ แค่ก่อนทาสีเนี่ยเราแค่ทำความสะอาดพื้นผิวที่เราจะทาให้สะอาดก่อนเท่านั้น ตัวนี้นะครับจะมีเนื้อสีที่ถือว่าเข้มข้นเลยนะครับ เราเปิดฝามาเนี่ยคนให้เข้ากันสามารถใช้งานได้ทันทีโดยที่เราไม่ต้องผสมน้ำนะครับ ซึ่งจะได้มาตรฐานจากโรงงานมาอยู่แล้วครับ โดยปกตินะครับเราจะทาสีบ้านนะครับ เราจะต้องมีการทาสีรองพื้น อาจจะเป็นปูนใหม่ปูนเก่านะ อันนี้ขึ้นอยู่กับหน้างานเนี่ย1เที่ยวใช่ไหมครับ แล้วก็ต้องทาสีจริงอีก2เที่ยว แต่สำหรับสี เบเยอร์คูล 2in1 ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะทาสี ของเขาเนี่ยทาไป2เที่ยวได้เลยนะครับ ทิ้งให้ห่างกันเที่ยวละ2ชั่วโมงเท่านั้นเอง ก็สามารถจบงานได้เลย ถ้าสังเกตดูตอนที่ผมทาเที่ยวแรกเนี่ย สีเที่ยวแรกเนี่ยก็จะกลบสีเดิมเนี่ยได้มิดเลยนะครับ เนื้อสีเนี่ยแน่นนะครับ เรียบเนียน แล้วก็ทาได้ง่ายด้วย ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประหยัดเวลาในการทำงานได้ รวมถึงก็จะประหยัดงบประมาณไปด้วยครับ นอกจากสีตัวนี้จะทาง่ายแล้ว โดยที่ไม่ต้องรองพื้นนะครับ ข้อดีของเขาอย่างก็คือตัวนี้เป็นรุ่น เบเยอร์คูล ก็จะช่วยกันความร้อนลดความร้อนภายในบ้านของเราได้ด้วยครับ สามารถใช้งานได้ทนทานยาวนานเป็น10ปี โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทาสีบ้านใหม่บ่อยๆครับ ก็ถือว่าดีแล้วก็คุ้มค่าเลยครับตัวนี้ แนะนำเลยครับสำหรับท่านใดที่กำลังจะทาสีบ้านใหม่อยู่นะครับ ใช้เป็นสีตัวใหม่ของ Beger รุ่นนี้เลย เบเยอร์คูล 2in1 นะครับ ใช้งานง่ายครับ ไม่ต้องรองพื้นใดๆ ไม่ต้องผสมน้ำด้วย เปิดถังสีมาทาเข้าไป2รอบ สามารถจบงานได้ทันทีนะครับ อีกอย่างเนี่ยทำให้บ้านของเราเนี่ยเย็นขึ้นมาด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังจะทาสีก็แนะนำเป็น เบเยอร์คูล 2in1 ตัวนี้นะครับ